มีอาหารกินเขาก็จะไปช่วยย่อยขี้งัวของเราค่ะทำให้ขี้งัวเราก็ย่อยสลายไปกับน้ำหมักนะคะ แล้วเอาไปรดน้ำผักก็จะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาได้มาอย่าเพิ่งเอาไปใส่ผักนะคะ ขี้งัวต้องหมักก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหาถังน้ำมาหนึ่งถังนะคะ ใส่น้ำไปยี่สิบลิตรค่ะ อันนี้เป็นถังปุ๋ยเก่าเนาะ ก็ไม่ได้เทน้ำออก น้ำก็จะเป็นฟองๆนั้นก็ใส่น้ำนะคะ
อยู่ค่ะ
พอใส่น้ำเสร็จแล้วก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ไปสองขวดนี่ค่ะ อันนี้ก็ทำเองนะคะ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะมี ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะทำให้ผักผักเราก็จะโตวันโตคืนนะคะมายหลายอย่างค่ะ
มาก
นี่ค่ะก็จะใส่ลงไป สองขวดนะคะ อันนี้จะใส่ไปสองขวด ผักเราก็จะโตวันโตคืนนะคะมายหลายอย่างค่ะ
มาก
นี่ค่ะก็จะใส่ลงไป สองขวดนะคะ อันนี้จะใส่ไปสองขวด ผักเรางามช่วยให้ราก ของต้นไม้เราหากินได้เก่งค่ะ ใส่น้ำนะคะ พอใส่น้ำเสร็จแล้วก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ไปสองขวดนี่ค่ะ อันนี้ก็ทำเองใส่น้ำนะคะ พอใส่น้ำเสร็จแล้วก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ไปสองขวดนี่ค่ะ อันนี้ก็ทำเอง แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ผักงามๆนะคะ มีอาหารกินเขาก็จะไปช่วยย่อยขี้งัวของเราค่ะทำให้ขี้งัวเราก็ย่อยสลายไปกับน้ำหมักนะคะ แล้วเอาไปรดน้ำผักก็จะนมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลแดง น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลก็เป็นกากน้ำตาลก็ได้ค่ะ อันนี้จะใส่น้ำตาลไปหนึ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ผักงามๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักขี้งัวค่ะ เอาไว้ไปใส่ผักเราเนาะ รดน้ำผักผักจะได้งามๆงัวค่ะ วันนี้ใช้ขี้งัวหนึ่งถังนะคะ ขี้งัวถ้าจะให้ดีนะคะ ก็เป็นขี้งัวงัวนมค่ะ เพราะว่างัวนมเวลาเขาให้อาหารเนาะ เขาก็จะมีสารอาหารให้เยอะแยะค่ะ สำหรับงัวนมแล้วเวลาน้องขี้ออกมานะคะ ขี้น้องก็จะมีสารอาหารเยอะค่ะ แต่บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เวลาได้มาอย่าเพิ่งเอาไปใส่ผักนะคะ ขี้งัวต้องหมักก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ผักงามๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักขี้งัวค่ะ เอาไว้ไปใส่ผักเราเนาะ รดน้ำผักผักจะได้งามๆ เขาก็จะมีสารอาหารให้เยอะแยะค่ะ สำหรับงัวนมแล้วเวลาน้องขี้ออกมานะคะ ขี้น้องก็จะมีสารอาหารเยอะค่ะ แต่ผักเรางามช่วยให้รากของต้นไม้เราหากินได้เก่งค่ะ ราดรดที่ต้นผักเราค่ะ สามวันครั้งนะคะ สามวันครั้ง ผักแล้วก็จะงามค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใส่น้ำนะคะ พอใส่น้ำเสร็จแล้วก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ไปสองขวดนี่ค่ะ อันนี้ก็ทำเองนะคะ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะมี ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ ทำให้ผักกิโลนะคะ น้ำตาลก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะ พอจุลินทรีย์เขาสามารถใช้ได้เลยนะคะ ใช้ก็คือตักมาหนึ่งแก้วค่ะ หนึ่งแก้วหรือครึ่งแก้ว เทใส่ในบัวรดน้ำเราเลยนะคะ แล้วก็เอาไปราด เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะใส่ นมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ไปหนึ่งขวด ซึ่งในนมเปรี้ยวนะคะ เขาก็จะมีส่วนกิโลนะคะ น้ำตาลก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะ พอจุลินทรีย์เขาราดรดที่ต้นผักเราค่ะ สามวันครั้งนะคะ สามวันครั้ง ผักแล้วก็จะงามค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็กดกดกดให้เขาจมลงไปในน้ำนะคะ จมลงไปในน้ำแล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้เจ็ดวันค่ะ พอเจ็ดวันแล้วสามบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มีอาหารกินเขาก็จะไปช่วยย่อยขี้งัวของเราค่ะ ทำให้ขี้งัวเราก็ย่อยสลายไปกับน้ำหมักนะคะ แล้วเอาไปรดน้ำผักก็จะงามนี่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหาถังน้ำมาหนึ่งถังนะคะ ใส่น้ำไปยี่สิบลิตรค่ะ อันนี้เป็นถังปุ๋ยเก่าเนาะ ก็ไม่ได้เทน้ำออก น้ำก็จะเป็นฟองๆนั้นก็
อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักขี้งัวค่ะ เอาไว้ไปใส่ผักเราเนาะ รดน้ำผักผักจะได้งามๆ ผักเราก็จะโตวันโตคืนนะคะมายหลายอย่างค่ะ
มาก
นี่ค่ะ ก็จะใส่ลงไป สองขวดนะคะ อันนี้จะใส่ไปสองขวด นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหาถังน้ำมาหนึ่งถังนะคะ ใส่น้ำไปยี่สิบลิตรค่ะ อันนี้เป็นถังปุ๋ยเก่าเนาะ ก็ไม่ได้เทน้ำออก น้ำก็จะเป็นฟองๆนั้นก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ
อยู่ค่ะ
เอ่อ ใช้ก็คือตักมาหนึ่งแก้วค่ะ หนึ่งแก้วหรือครึ่งแก้ว เทใส่ในบัวรดน้ำเราเลยนะคะ แล้วก็เอาไปราด นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหาถังน้ำมาหนึ่งถังนะคะ ใส่น้ำไปยี่สิบลิตรค่ะ อันนี้เป็นถังปุ๋ยเก่าเนาะ ก็ไม่ได้เทน้ำออก น้ำก็จะเป็นฟองๆนั้นก็
อยู่ค่ะ
นมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลแดง น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลก็เป็นกากน้ำตาลก็ได้ค่ะ อันนี้จะใส่น้ำตาลไปหนึ่งค่ะ วันนี้ใช้ขี้งัวหนึ่งถังนะคะ ขี้งัวถ้าจะให้ดีนะคะ ก็เป็นขี้งัวงัวนมค่ะ เพราะว่างัวนมเวลาเขาให้อาหารเนาะ งัวค่ะ วันนี้ใช้ขี้งัวหนึ่งถังนะคะ ขี้งัวถ้าจะให้ดีนะคะ ก็เป็นขี้งัวงัวนมค่ะ เพราะว่างัวนมเวลาเขาให้อาหารเนาะ รดที่ต้นผักเราค่ะ สามวันครั้งนะคะ สามวันครั้ง ผักแล้วก็จะงามค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะใส่ นมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ไปหนึ่งขวดในนมเปรี้ยวนะคะ
ซึ่ง
เขาก็จะมีตัวนี่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหาถังน้ำมาหนึ่งถังนะคะ ใส่น้ำไปยี่สิบลิตรค่ะ อันนี้เป็นถังปุ๋ยเก่าเนาะ ก็ไม่ได้เทน้ำออก น้ำก็จะเป็นฟองๆนั้นก็จุลินทรีย์ค่ะ
อยู่ค่ะ
จุลินทรีย์ตัวเป็นนะคะ เราก็จะให้อาหารจุลินทรีย์ด้วยการเติมน้ำตาลเข้าไปค่ะ เดี๋ยวใส่ นมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลแดง น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลก็เป็นกากน้ำตาลก็ได้ค่ะ อันนี้จะใส่น้ำตาลไปหนึ่งเรางามช่วยให้ราก ของต้นไม้เราหากินได้เก่งค่ะใส่ลงไปแล้วก็กดกดกดให้เขาจมลงไปในน้ำนะคะ จมลงไปในน้ำแล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้เจ็ดวันค่ะ พอเจ็ดวันแล้วสามารถลงไปแล้วก็กดกดกดให้เขาจมลงไปในน้ำนะคะ จมลงไปในน้ำแล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้เจ็ดวันค่ะ พอเจ็ดวันแล้วสามถ้าสมมุติเอาไปใส่ผักแล้วเวลาเขาย่อยสลายเขาจะร้อนค่ะ แล้วผักเขาก็จะเหลืองค่ะ พอเหลืองแล้วเดี๋ยวน้องจะตุยได้นะคะ ก็จะเทใส่ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมักขี้งัวค่ะ เอาไว้ไปใส่ผักเราเนาะ รดน้ำผักผักจะได้งามๆ ผักเราก็จะโตวันโตคืนนะคะมายหลายอย่างค่ะ
มาก
นี่ค่ะก็จะใส่ลงไป สองขวดนะคะ อันนี้จะใส่ไปสองขวด เขาก็จะมีสารอาหารให้เยอะแยะค่ะ สำหรับงัวนมแล้วเวลาน้องขี้ออกมานะคะ ขี้น้องก็จะมีสารอาหารเยอะค่ะ แต่กิโลนะคะ น้ำตาลก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะ พอจุลินทรีย์เขามีอาหารกินเขาก็จะไปช่วยย่อยขี้งัวของเราค่ะ ทำให้ขี้งัวเราก็ย่อยสลายไปกับน้ำหมักนะคะ แล้วเอาไปรดน้ำผักก็จะนมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลแดง น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลก็เป็นกากน้ำตาลก็ได้ค่ะ อันนี้จะใส่น้ำตาลไปหนึ่งนมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลแดง น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลก็เป็นกากน้ำตาลก็ได้ค่ะ อันนี้จะใส่น้ำตาลไปหนึ่งรดที่ต้นผักเราค่ะ สามวันครั้งนะคะ สามวันครั้ง ผักแล้วก็จะงามค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ตัวจุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์ตัวเป็นนะคะ เราก็จะให้อาหารจุลินทรีย์ด้วยการเติมน้ำตาลเข้าไปค่ะ เดี๋ยวใส่ นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะหาถังน้ำมาหนึ่งถังนะคะ ใส่น้ำไปยี่สิบลิตรค่ะ อันนี้เป็นถังปุ๋ยเก่าเนาะ ก็ไม่ได้เทน้ำออก น้ำก็จะเป็นฟองๆนั้นก็
อยู่ค่ะ
เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะใส่ นมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ไปหนึ่งขวด ซึ่งในนมเปรี้ยวนะคะ เขาก็จะมีตัวลดที่ต้นผักเราค่ะ สามวันครั้งนะคะ สามวันครั้ง ผักแล้วก็จะงามค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะนะคะ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะมี ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะทำให้ผักกิโลนะคะ น้ำตาลก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะ พอจุลินทรีย์เขาใส่น้ำนะคะ พอใส่น้ำเสร็จแล้วก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ไปสองขวดนี่ค่ะ อันนี้ก็ทำเอง นมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลแดง น้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำตาลก็เป็นกากน้ำตาลก็ได้ค่ะ อันนี้จะใส่น้ำตาลไปหนึ่งงามงามนั้นเราใส่เสร็จนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลละลายเสร็จแล้วเราก็จะใส่ขี้งูจุลินทรีย์ค่ะ